ของ เฟอร์รารี่ แฟร์เท็กซ์ ในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อือหือ ประกบคู่ออกมาเจอกับแอตตาคาเซม ซึ่ง โอ้โห คนนี้นี่ปราบนักมวยไทยมาก็หลายคนเหมือนกัน รูปร่างก็สูงยาวเหลือเกิน เป็นไงฮะ หนักใจไหมฮะ
ก็ไม่ได้หนักใจอะไรครับเพราะว่าที่ดูการเกมการชกของเขามาก็มีจุดเด่นในเรื่องหมัดก็มีหมัดอย่างเดียวอาวุธอื่นก็ก็ยังไม่ค่อยพูดว่ามวยไทยก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าหมัดเขาดีครับหมัดเขาหนักใช่
หมัดเขาดี ก็คือเราก็ทำการบ้านแก้แก้หมัดเข้ามานี่แหละ
ใช่เราก็ป้องกันหมัดเป็นพิเศษครับ
อือหือ เกมการแข่งขัน เป็นไปตามที่เราวางเอาไว้ไหม
ยกแรกก็ไม่ไม่ตามที่เราวางครับก็แปลกใจเหมือนกันเข้ามาเขาไม่เดินเราคิดว่าเขาเขาต้องเดินสาวหมัดแต่เขามาเล่นจังหวะฝีมือเราเราก็เข้าทางเราครับ
โอ้ เข้าทางเลยแบบนี้ชกง่ายเลย
ใช่ ใช่ครับ
นะ ผ่านยกแรกไปความมั่นใจของเฟอร์รี่ตอนนั้นเป็นไง
ผ่านยกแรกไปก็เริ่มมั่นใจแล้วคิดว่ายกสองเขาก็ก็ยังไม่น่าจะเดินอีกที่เราคิดเอาไว้ครับใช่ครับแล้วก็กล้าออกอาวุธเยอะขึ้นนะครับ
อ่าฮะ อ่าแล้วเราก็ทำได้อย่างที่เราต้องการ
ใช่ครับ
กะที่จะน็อกเขาเลยไหมไวในในไฟท์เนี่ย
ก็ในยกสามก็อยากจะน็อกเขาครับแต่ว่าทางพี่เลี้ยงก็บอกว่าให้ระวังด้วยครับเพราะว่าเขาหมัดเขายังหนักอยู่อะไรเงี้ยใช่ก็เข้าไปทะเลทะลาไม่ได้ครับ
อ่าฮะ แล้วแล้วโดนหมัดเข้าไปแล้วเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ยังไม่ค่อยโดนครับ
นะ
<laughs> ยังไม่ค่อยโดนหมัดเขาจังๆเท่าไหร่ครับ
เออก็แค่แค่เฉียวๆก็วูบว่าบไปเหมือนกัน
เฉียวๆครับใช่
นะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะคุมเกมของเราชกในในที่เราต้องการได้
ใช่ก็สบายกว่าที่คาดไปครับ
โอ้หมดตอนไอ้ยกสามยกสามนิดนึงพูดถึงเกมในยกสามนิดนึงเป็นไงบ้าง
ยกสามเราก็เราเราก็อยากปิดเกมครับยกสามแต่ว่ามันยังก็ยังทำไม่ได้ดูเขาดูเขาเอ่อหวั่นๆเราอยู่ด้วยเราก็
อืม
แต่เราก็ไม่กล้าเสี่ยงเยอะครับกลัวเขาจะเหวี่ยงหมัดมาอะไรเงี้ยโดน
อ๋อของเราก็ยังยังไม่กล้าใส่เต็มร้อยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ดูเกรงๆไหมบ้างไฟนี้
เก่งไหมก็เราแค่ระวังหมัดอย่างเดียวครับถามว่าเก่งไหมก็เราก็กล้าออกอาวุธเยอะขึ้นนะครับ
หมดสามยกนี่โอเคไม่มีปัญหา
หมดสามยกก็มั่นใจครับเรียกว่ามั่นใจตัวเองชนะแน่นอนครับ
อือหือจุดบกพร่องในไฟนี้เราคิดว่าเราจะต้องแก้ไขอะไรอีกไหมเนี่ย
จุดบกพร่องของผมก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่แค่ไฟต์นี้ก็ไฟต์ที่ผ่านมาด้วยก็ขาดลูกเด็ดขาดครับลูกเด็ดขาดลูกปิดเกมลูกหนักอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมยังมีจุดตรงนี้ต้องแก้ไขครับ
อืม หมัดเรายังหนักไม่พอ
ใช่ครับหมัดหมัดยังหนักไม่พออาวุธที่ออกไปยังยังหนักไม่พอไม่สามารถทำให้คู่ต่อสู้น็อกเอาท์ได้อย่างเงี้ยอย่างความแม่นอะไรยังไม่มี
ต้องต้องไปทำไงต้องไปเสริมเวทด้วยไง
ใช่ครับก็ไปอ่าซ้อมออกจังหวะให้จังหวะให้ดีกว่านี้ครับ
อือหือเป้าต่อไปของในการชกวันลุมพินีของเฟอร์รี่คิดว่าเป็นไงฮะ
ก็
วางไว้ถึงขนาดไหน
ก็ฝันไว้ไกลครับว่าอยากจะเป็นแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ต้องค่อยๆไต่ไต่ระดับไปให้ถึงอ่า